อ่ะสวัสดีครับ ซายคาเล็คคอร์นะครับอ่ะบอกอีกทีหนึ่งสิบอกให้ฟังเลยนะผมรำคาญแรงนะผมบางเทื่อผมก็สิสิเฮ็ดงานเขียนงานผมก็บ่มีสมาธินะครับหนึ่งอ่าสงสัยไอ้เก็บรายละเอียดน่ะผิดนะครับว่าง่ายรายละเอียดนี่เก็บผิดอ่าก็เลยเข้าไปตั๋วตั๋วผิดคนนะเข้าไปตั๋วทางแม่แล้วก็ทางน้องนะแต่เก็บรายละเอียดผิดตะกี้เห็นผมกับคนชื่ออ้อมนะบ้านหนองปลาอ้อยล่ะเป็นกับแฟนกันคบกันนี่แหละอ่าแต่เด็กน้อยยังเด็กน้อยล่ะไปหมดเรือนล่ะไปให้เว้าง่ายๆซะไปเก็บรายละเอียดผิดให้ผมสิเว้าเลยอ่าก็สุไปค้นหาในเฟซเพื่อนในเฟซประมาณนี้แหละก็สิอ่าไปคุยนำเขาคุยนำผู้ใหญ่เขามันก็สมมันก็มันก็สมน่าเชื่อถือเดะเพราะมีบทบาทไทเรือนเขาก็คุยเป็นน้องสาวแหน่คุยเออเพราะแม่มีบทพ่อบทแม่หยังทุกอย่างแนวนะมันก็เลยคือนะเว้าง่ายง่ายว่าอ่าแต่เสียอย่างเดียวคือว่าเก็บรายละเอียดผิดผิดหม้องใดว่าติผิดตรงที่ผมบ่เคยเว้ากับคนชื่อคนไอ้คุณน้องสาวแกจักเทื่อนะผมเป็นแฟนไอ้แกผู้เอื้อยว่าซั้นนี่นี่ล่ะหม้องเก็บรายละเอียดผิดนะไปตั๋วเขาบัดนี้ใส่ก็เลยเห็นผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เออถ่ายรูปเรือนผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ไปตั๋วเขานะเพราะถ้าแม่นไอ้ผู้เอื้อยนี่รู้จักผมดีนะผมเป็นคนจั่งใดอ่าเก็บรายละเอียดผิดครับผมบอกเลยแต่บ่เป็นหยังคือผมก็รำคาญนะหนึ่งเวลาคุยโทรศัพท์นี่มันบ่มีผู้ใดเป็นโจรเป็นหยังดอกลูกน้องผมเขาสิเข้ามาหาผมเขามาเบิกเงินผมเออยามเขามาหาลูกพี่ผมเป็นลูกพี่ผมเรือนผมอยู่นี่เขาก็ต้องเข้ามาหาผมแม่นบ่ครับอ่านี่ล่ะคือรายละเอียดรายละเอียดนี่ผิดแรงเลยรายละเอียดเก็บรายละเอียดบ่บ่รอบคอบนะสิเป็นโจรนะอ่าแล้วก็เอาชื่อไทเรือนผมไปใช้นะหรือเห็นเว้าง่ายเห็นมีเงินน่ะไปเออเห็นผมเฮ็ดนั่นซุมื้อนี้ผมเฮ็ดได้นะครับประมาณนี้ล่ะแล้วไปหรือทางพู้นก็แม่กับน้องนี่อาจสิรู้หยังสักอย่างนี่ล่ะปึ๊บเพราะผมบ่ได้คุยตั้งแต่อ่ามีข้อความไอ้ผมคุยกันมื้อนั้นแต่ก็สิสองปีแล้วสิเว้าให้ฟังพิมพ์ Messenger น่ะมาหาผมว่าเอออิหยังไปนำกันบ่ได้ล่ะเออเออประมาณนี้ล่ะเออแล้วก็ไล่ผมหนีอ้าวกูเฮ็ดหยังผิดน้อผมว่าผมก็หนีมาแต่พู้นแล้วตั้งสองปีผมก็บ่นำง้อนำบอกผมแหล้วเพราะผมเป็นคนที่บ่ได้เฮ็ดหยังผิดนี่ผมก็บ่ได้ว่าสิสนใจง้อเดะเออถ้าผมผิดนี่ผมง้ออยู่ผมสิเว้าให้ฟังเลยถ่ายรูปทุกอย่างของผมไปตั๋วเขารายละเอียดผิดนะครับเก็บรายละเอียดบ่ผิดจักหน่อยเข้าบัดเข้าไปทางน้องสาวเพราะถ้าถ้าทางเป็นหยังผมคือรู้ว่าติผมรำคาญเดะผมนี่แหละผมอยู่เรือนผู้เดียวนี่สิคุยโทรศัพท์เปิดลำโพงเว้านั่นเว้านี่ใส่นะอ่าแต่เสียงก็คล้ายคล้ายกันอยู่ผมก็ว่าเอ้าถ้าแม่น คนชื่ออ้อมนี่แกรู้จักนิสัยผมดีนะแกสิบ่บ่เป็นคนจั่งซั้นนะผมบ่เป็นคนที่ผู้ใดมาอยู่วุ่นวายนำผมบ่ได้ถ้าผมบ่ได้เว้านำนี่ผมสิร้ายเลยผมสิจ่มร้ายเลยผมบอกตรงตรงเลยผมบ่มักคนมาถ้าผมบ่ได้เชิญนะ ครับผมแล้วก็เรื่องค่ายเพลงนี่แล้วก็สิไปเว้าผิดนะบ่รู้เรื่องรู้ราวนะอ่าหลังบ้านเรคคอร์ดนี่เป็นของหมู่ผมนะครับนะแต่กี้ผมก็เคยเฮ็ดนำเพิ่นนิดๆหน่อยๆอ่าปึ๊บผมก็ก็ถามเขาแหน่แล้วผมก็มาเฮ็ดซายคาเล็คคอร์ดนะครับมันคนละอันกันเลยนะครับนะคนละอย่างกันเลยนะให้เข้าใจนะครับนะไปหาเอาเว้ามั่วเขามีเจ้าของเดะเขาก็งานเขาดังนะสิบอกเลยหลังบ้านเรคคอร์ดไปหาเว้าเขามีงานมีการนะเขาเดินสายทางนี้ดนตรีโดยตรงนะเขาค่ายใหญ่กว่าผมนะผมแค่เฮ็ดค่ายจดลิขสิทธิ์เล็กๆน้อยๆของผมซื่อนะซายคาเล็คคอร์ดนี่ผมก็เฮ็ดของผมไปเรื่อยๆตามงบประมาณนะของเขาน่ะมันแบบมืออาชีพแล้วนะมีวงมีหยังแล้วนะไอ้หลังบ้านเรคคอร์ดนะเอออย่าเอาไปเว้ามั่วเดะมันเสียหายเขาเดะเขารู้ขึ้นมาเขาแจ้งจับหัวเลยเดะของเขาน่ะอ่าให้เข้าใจนะครับตามนี้แต่ซายคาเรคคอร์ดนี่ก็คือของผมผมก็เฮ็ดจดลิขสิทธิ์ค่ายน้อยๆนะครับเฮ็ดเพลงก็เฮ็ดตามงบประมาณไปเรื่อยๆผมก็บ่มีงบมีหยังอะนะของผมแต่ก็ก็ให้เข้าใจตรงนี้นะครับนะแต่ถ้าหลังบ้านเรคคอร์ดเห็นเว้ากันดูนะจั่งซั้นซี้นะบ่เข้าบ่รู้เรื่องอะนะขนาดผมเป็นหมู่รุ่นอ้ายเขาแท้ๆนี่ผมก็ยังบ่ไปเอาชื่อค่ายเขามาเว้าเลยนะให้เข้าใจตามนั้นเพราะเขาเป็นค่ายซะเอ้อค่ายหลังบ้านเรคคอร์ดนี่เขาเป็นค่ายใหญ่แล้วเขามีแม้กระทั่งวงดนตรีรับเล่นตามงานหมอลงหมอลำอิหยังของเขาเดินสายเล่นแล้วนะครับมันวงใหญ่มันเสียหายเขาผมก็แนะนำว่าอย่าไปหาเอาไปเว้านะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับเนาะ